ขยี้ ANIME ขอเสนอ ตัวเต็มสัประยุทธ์ท้ารบสวรรค์ภาคที่ 5 โรงเรียนเจียนหนันตอนที่ 14 มาเริ่มกันเลยนะครับ เนื้อหาต่อไปนี้มีการ spoil อยู่นิดๆ ดังนั้น ถ้าเกิดใครจะหลบ spoil หลบไปก่อนได้เลยนะอ่ะมาเริ่มกันเลย ปัจจุบันนะหลังจากเสี่ยวเหยียนเข้าสู่โรงเรียนส่วนในผู้อาวุโสเนี่ยก็จะพาเสี่ยวเหยียนกับเหล่าบรรดานักเรียนใหม่เข้ามาณที่พักอาศัยของนักเรียนใหม่ ที่พักอาศัยดังกล่าวมันก็เหมือนกับหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่ง แต่ละพื้นที่ในการพักอาศัยจะมีบ้านให้เหล่าบรรดาศิษย์ในการเลือก นะพักอาศัยกัน แต่ส่วนใหญ่ผู้อาวุโสจะเป็นคนจัดหาและ บอกกับศิษย์แต่ละคนให้พักอาศัยอยู่ในพื้นที่นี้พื้นที่นั้น เซียวเหยียนเองก็เป็นเช่นเดียวกัน แต่พวกเซียวเหยียนนั้นจะโชคดีนิดหนึ่ง เนื่องจากเขาเป็น4คนที่โดดเด่นที่สุดในนักเรียนส่วนใหม่ ก็เลยจะได้รับบ้านที่หลังใหญ่และดูดีที่สุดในแถบอาศัยนะครับของบ้านพักแถวนี้ หลังจากผู้อาวุโสเนี่ย มาส่งพวกเขาเสร็จสิ้นก็บอกว่าต่อจากนี้ พวกเจ้าทั้งหมดจะต้องอาศัยอยู่ณบ้านแห่งนี้ด้วยกัน เป็นระยะเวลาจนกว่าพวกเจ้าจะ จบการศึกษาออกไปในโรงเรียนเจียนหนันส่วนใน สำหรับ4คนนี้ไม่มีอะไรที่เป็นข้อกังขาเนื่องจากพวกเขา อยู่ร่วมกันมาเนี่ยตั้งแต่การล่าพลังงานเพลิงและรู้ใจกันอย่างดี ดังนั้นการอยู่ร่วม บ้านหลังเดียวกันมันไม่ใช่ปัญหาใหญ่สำหรับพวกเขาแน่นอน ตกดึกเสี่ยวเหยียนก็มาข้างเข้ายานเพื่อทำการฝึกปราณเหมือนเดิม โดยมีน้องเสี่ยวฉายนะฝึกเป็นเพื่อนจะเห็นได้เลยว่าเป็นการฝึกแบบขมัดทะแม่ง นะครับขยันขันแข็งทั้งเจ้านายและสัตว์เลี้ยง แต่เสี่ยวฉายเนี่ยจะแตกต่างไปนิดหนึ่งเพราะหลังจากการฝึกเสร็จจะต้องมีการเติม M150 ไม่มี limit ชีวิตเกิน100นิดหนึ่งแต่ M100 ดังกล่าวเนี่ยค่อนข้างจะทำให้เสี่ยวเหยียนของเรานะปวดใจมากๆ เมื่อก่อนเสี่ยวฉายกินเพียงแค่วันละ1หยดทุกวันนี้กินวันละขวดกระดกเป็น M100 อย่างที่ผมพูดไปเมื่อครู่ หลังจากนั้นนิดหน่อยก็เหยาเฉินเนี่ยออกมานะครับออกมาจากแหวนบรรจุ เพื่อทำการพูดคุยกับเสี่ยวเหยียนเกี่ยวกับเพลิงหฤทัยดาวตก ว่าตอนนี้เขาสามารถจับสัมผัสเพลิงหฤทัยดาวตกได้แล้ว แต่การจับสัมผัสของเขารู้สึกมันเบาบางเป็นอย่างมาก ก็เลยเพียงได้บอกได้ว่าตอนนี้เพลิงหฤทัยดาวตกนั้นอยู่ณ ทิศทางใดเท่านั้น ให้เสี่ยวเหยียนออกไปสำรวจดูว่าทิศทางดังกล่าวนั้น มันอยู่ที่ไหนกันแน่ เสี่ยวเหยียนตอนเช้าตู่เนี่ยก็ตื่นรีบตื่นแต่เช้าเลย เพื่อจะทำการมาสำรวจพื้นที่ดังกล่าว พอเสี่ยวเหยียนมาถึงได้พบกับ หอคอยอัคคีฟ้าหลอมปานหอคอยที่อยู่กลางราวาขนาดใหญ่ หลังจากเสี่ยวเหยียนมาถึงเสี่ยวเหยียนก็รู้สึกงุนงงว่าเฮ้ยทำไมกลางราวากลางที่ร้อนมันถึงได้มี เจ้าหอคอยอัคคีฟ้าหลอมปานโผล่ขึ้นมาล่ะ หลังจากสำรวจไปรอบๆก็พบว่าที่นี่มีนักเรียนใหม่ นะครับต้องบอกไม่ใช่ดิมีนักเรียนรุ่นพี่เนี่ยหลายคนเลยทีเดียวที่มานะที่แห่งนี้ตั้งแต่เช้าตู่เลย เหล่าบรรดารุ่นพี่นั้นกลับรอเวลาอะไรบางอย่างที่หน้าหอคอยมีทั้งคนที่นั่งทำเข้ายานเพื่อรอเวลาในการ เกิดอะไรขึ้นสักอย่างหนึ่งแน่นอนครับเวลาดังกล่าวก็คือเวลาการเปิดของหอคอยอัคคีฟ้าหลอมปานเวลาการเปิดของหอคอยอัคคีฟ้าหลอมปานกำหนดเวลาในการเปิดปิด หลังจากเสี่ยวเหยียนเดินไปเรื่อยๆและสำรวจหอคอยก็พบว่าหอคอยดังกล่าวมีพลังบางอย่างกำลังปกปิดปกคลุมอยู่ทั่วรอบหอคอยเหมือนกับกำลังปกปิดอะไรบางอย่างไว้ปกคลุมไม่ให้สิ่งใดสิ่งหนึ่งเล็ดลอดออกมา ประตูดังกล่าวเนี่ยเปิดออกปุ๊บเสี่ยวเหยียนก็เลยอยากรู้ว่าข้างในมันมีอะไรอยู่กันแน่ก็เลยได้ทำการเข้าไปสำรวจตรวจสอบสิ่งที่ทำให้เขาตกใจคือ ข้างในหอคอยนั้นมีขนาดใหญ่กว่าที่เขาคาดคิดไว้อย่างมากมายสามารถบรรจุศิษย์ได้เป็นจำนวนมหาศาล แต่ในขณะเสี่ยวเหยียนกำลังเพลิดเพลินกับรอบข้างมีบางอย่างเข้ามาจู่โจมเขาจากภายในโดยที่เขาเนี่ยไม่ทันได้ตั้งตัวสิ่งนี้ทำให้เขารู้สึกมึนงงเป็นอย่างมากเหล่าบรรดารุ่นพี่ต่างๆเนี่ยพอเห็นอาการก็บอกว่าอ้าวไอ้เจ้านี่มันศิษย์ใหม่แน่นอนเลยมีอาการแบบนี้แปลว่า ยังไม่ได้ไปหาผู้อาวุโสเพื่อรับคำชี้แนะการ จัดการหรือกำจัดเจ้าเพลิงหฤทัยดาวตกที่กำลังเข้ามาจู่โจมในหัวใจ เพลิงดังกล่าวนะครับจะถูกเรียกกันในหอคอยว่าเพลิงหัวใจ เพราะมันจะโจมตีเข้ามาในหัวใจโดยตรง ของคู่ฝึกหรือว่าคนที่เข้ามาในหอคอยอัคคีฟ้าหลอมปานนั่นเอง เซียวเหยียนเนี่ยก็เลยใช้พลังของเขาหรือเพลิงบัวเขียวแก่นพิภพเพื่อต่อต้านเจ้าเพลิงที่เข้ามาโจมตีหัวใจเอาไว้แต่ในจังหวะเซียวเหยียนกำลังจะต่อต้านมันนั่นเองเยาเฉินก็บอกว่าถ้าเจ้าเนี่ยเปลี่ยนจากการต่อต้านแล้วเปลี่ยนให้มันกลายเป็นพลังของเจ้าหรือหลอมรวมมันได้จะเป็นผลดีต่อเจ้ามากกว่า เจ้าเพลิงชนิดนี้ที่โจมตีเจ้ามันสามารถช่วยเจ้าฝึกพลังปราณได้เร็วกว่าการฝึกพลังปราณที่อยู่ด้านนอก หลายเท่านักพอเสี่ยวเหยียนได้ยินดังนั้นเสี่ยวเหยียนก็เลยเริ่มทำการที่จะ อดกลั้นนะอดทนเพื่อทำการหลอมรวมเจ้าเพลิงที่เข้ามาจู่โจมในหัวใจของเขาเราบรรดาศิษย์เนี่ยที่เห็นนะครับ นักเรียนใหม่เข้ามาโดยที่ไม่ไปหาผู้อาวุโสก็มีการเยาะเย้ยถากถางกันว่าเฮ้ยเป็นไงล่ะเด็กคนนี้เนี่ยสงสัยมันจะจองหองเข้ามาโดยไม่มีการแนะนำจากเหล่าบรรดาผู้อาวุโสสมน้ำหน้ามันที่ต้องมีสภาพแบบนี้ ในจังหวะนั้นนะครับผมให้สังเกตดีๆว่าจะมีรูปหมาป่าอยู่ด้านหลังของคนบุคคลนี้หมาป่าดังกล่าวเนี่ยเป็นพรรคหนึ่ง เป็นพรรคใหญ่ด้วยที่ในอนาคตจะเป็นตัวเอก อีกตัวหนึ่งในการสู้กับเสี่ยวเหยียนเป็นศิษย์รุ่นพี่ที่อยู่ในทำเนียบยอดฝีมือ ทำไมผมรู้เพราะผมจำได้ว่าพรรคเนี้ยมันเป็นพรรคเขี้ยวหมาป่า แต่ของใครนั้นไปรอดูเอา ทางด้าน หานเย่เองก็มาพอดีครับเขาเรียกว่าดวงอุปถัมภ์หานเย่เนี่ยเอ่ยขึ้นมาว่าพวกเจ้าเนี่ยเห็นศิษย์น้องเนี่ยเข้ามาทำไมไม่แนะนำเขาเกี่ยวกับการที่จะโดนเพลิงหัวใจจู่โจมเข้าให้พวกเจ้าเองเมื่อก่อนก็เคยเป็นแบบนี้ไม่ใช่หรือทำไมถึงได้มาถากถางศิษย์น้องที่เข้ามาใหม่เป็นรุ่นพี่ซะเปล่าไม่มีจรรยาบรรณในการดูแลรุ่นน้องกับทางมาเยาะเย้ยถากถางรุ่นน้องแบบนี้ทำตัวเนี่ยไม่สมฐานะตัวเองโหด่ายับอยู่นะ หลังจากนั้นหานเย่ก็เลยบอกนะครับให้กับคนที่อยู่แถวนั้นเนี่ยไปแจ้งผู้อาวุโสว่า เพื่อมาดูอาการเสี่ยวเหยียนณตอนนี้ที่จริงแล้วมันจะมีอูเหาอีกคนหนึ่งแต่อูเหาไม่ได้มาด้วย คืออูเหาเนี่ยเหมือนกับว่าเขาขี้เกียจเอามาด้วยมั้งก็เลยตัดให้มันไปอยู่ที่ พำนับของศิษย์ใหม่กันปัจจุบันนะครับหลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าทำไมเนี่ยเราบรรดาศิษย์พี่กลุ่มนี้ถึงมาหาเราบรรดาศิษย์น้องนะครับแก๊งขาวเนี่ยทำไมต้องมาหาพวกเสี่ยวเหยียนหรือพวกควินเหนอที่อยู่ในที่พักอาศัยผมจะบอกอย่างนี้นะครับตอนที่เสี่ยวเหยียนเข้ามาถึงโรงเรียนส่วนในนั้นมันมีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นคือเหตุการณ์รุ่นพี่มาเก็บส่วยกับรุ่นน้องเป็นพลังงานเพลิง2 วันแต่ปกติเขาจะเก็บเพียงแค่1กลุ่มหรือ2กลุ่มแต่คราวนี้มันเกิดอุบัติเหตุเพราะกลุ่มนักเรียนกลุ่มนี้สามารถเอาชนะรุ่นพี่ได้ก็เลยมีหลายๆกลุ่ม เข้ามาเก็บส่วยกันแบบ 4-5 กลุ่มเลยทีเดียวนักเรียนเหล่านี้นะครับโดยเฉพาะเนี่ยนักเรียนใหม่ที่ค่อนข้างจะเป็นหัวโจก เข้าไปบอกเสี่ยวเหยียนว่าปัจจุบันนี้พวกเขาโดนกดขี่ข่มเหงไปอย่างมากอยากให้เสี่ยวเหยียนตั้งพรรคเป็นของตัวเองโดยพรรคดังกล่าวเนี่ยมีชื่อว่าพรรคเสี่ยวราเสี่ยวเหยียนเองก็จนใจนะสุดท้ายก็เลยต้องตั้งพรรคขึ้นมาพอเสี่ยวเหยียนตั้งพรรคเสี่ยวราขึ้นมามันเกิดเหตุการณ์ที่ เหล่าบรรดาศิษย์พี่ทั้งหลายเกิดความไม่พอใจเพราะเนื่องจากว่าเหล่าบรรดานักเรียนใหม่ของแต่ละปีจะต้องมาแบ่งหารชำระกันแต่ละกลุ่มแต่ละพรรคเพื่อให้เท่าๆกันเป็นเหมือนกับสายเลือดใหม่เข้ามาเติมเต็มในพรรคนั้นๆ พอเสี่ยวเหยียนตั้งพรรคขึ้นมาด้วยตัวเองเหล่าบรรดาพรรคอื่นๆก็จะไม่ได้นักเรียนใหม่ไปสักคนเดียวก็เลยเป็นการที่ไม่พอใจ โดยการนะครับนะพรรคที่ไม่พอใจมากสุดแล้วเอาพวกมารุมเนี่ยหรือเอาพวกมากวนตีน ก็คือแก๊งขาวแก๊งขาวนั้นเป็นแก๊งของไปเซิงลูกพี่ลูกน้องของไปซันด้วยความที่ไปซันไม่ชอบเสี่ยวเหยียนอยู่แล้วก็เลยใส่สีตีไข่ต่างๆนานาเพื่อให้ไปเซิงเนี่ย นะครับออกคำสั่งให้กับแก๊งขาวหรือพรรคพวกตัวเองมาหาเหล่าบรรดานักเรียนใหม่โดยการนำมาของฟูเหาฟูเหาเป็นระดับวิญญาณหนึ่งคนที่อยู่ในแก๊งขาวถือว่าเป็นคนที่ในระดับเนี่ยระนาบใกล้ๆเคียงกับรองหัวหน้าประมาณนั้น ส่วนในจังหวะที่อูเหาบอกว่าพวกเจ้าเนี่ยไม่ควรจะหยิ่งผยองนะควรจะส่งนักเรียนเนี่ยบางส่วนออกมาบ้างให้เข้าร่วมกับแก๊งขาวของพวกเขาในจังหวะดังกล่าว อูเหาเนี่ยไม่พอใจครับ อูเหาไม่พอใจเลยว่าไอ้พวกนี้เนี่ยมันมากวนตีนมันมาหาเรื่องชัดๆจะให้เขานั่งดูดายอยู่ได้ไงพี่เหนือก็เลยห้ามบอกว่าอย่าวู่วามตอนนี้เนี่ยเสี่ยวเหยียนไม่อยู่อย่าวู่วามทำอะไรเนี่ย ไม่เข้าเรื่องอะไรประมาณนั้น ไปซันก็บอกว่าพวกเจ้าเนี่ยคิดดีๆนะการตั้งพรรคขึ้นมาเนี่ยโดยมีแต่นักเรียนใหม่มันไม่คุ้มค่าหรอกพวกเจ้ามาอยู่แก๊งขาวของข้าดีกว่าอีกอย่างเซียวเหยียนเนี่ยพอเข้ามาอยู่ข้างในไม่สามารถรำพองตนได้เหมือนตอนอยู่ข้างนอกหรือโรงเรียนส่วนนอกนักหรอกเชื่อข้าเถิดก็ใส่สีตีไข่พี่เหนือเลยก็บอกว่าข้าเนี่ยไม่อยากคุยกับไอ้พวกที่ทิ้งพวกพ้องไอ้พวกที่หักหลังพวกพ้องแบบเจ้า ส่วนสุดท้ายนะผู้เอาหลังจากเห็นทั้งสองโต้เถียงกันไปโต้เถียงกันมาผู้เอาเอิดการ ชอบหรือว่าเกิดการเนี่ยสนใจในตัวของควินเอ๋อขึ้นมาทันทีก็เลยยื่นข้อเสนอว่าเอาอย่างนั้นละกันพวกเจ้าเนี่ยส่งนักเรียนใหม่ออกมา10คน โดย10คนดังกล่าวอ่ะมีเจ้าอยู่ในนั้นด้วยเจ้าจะต้องมาเข้าร่วมกับแก๊งขาวของข้าโอ้โหฟูเอาเนี่ยแบบมีอาการหื่นราคะเต็มหน้าเลยในการยื่นข้อเสนอดังกล่าว ไปซันเนี่ยพอเห็นดังกล่าวก็เลยแบบเฮ้ยมันไม่เหมือนกับที่คุยกันเอาไว้นี่หว่าทำไมถึงทำแบบนั้นอูเหาก็ได้บอกว่าเฮ้ยอูเหานะฟูเหาก็ได้บอกว่าไม่ต้องเรื่องนี้ข้าเคลียร์เอง ชื่อมันจะคล้ายๆกันนะฟูเหากับอูเหาดังนั้นเนี่ยอาจจะสับสนหรือสลับกันนิดหน่อยขออภัยด้วย ไปต่อเลย เหตุการณ์ต่อมาคือเหตุการณ์ตัดสลับภาพมาแบบเหมือนหนังไทยเป้เลยตัดสลับมาที่ เดิมนะหรือว่าที่หอคอยอัคคีฟ้าหลอมปานต่อคือกำลังลุ้นนั้นอยู่แม่งตัดมานี่เฉยในจังหวะนั้นผู้อาวุโสหลิวเนี่ยก็เข้ามาพอดีและกำลัง จ้องมองเหตุการณ์ว่าเสี่ยวเหยียนจะสามารถทนต่อเพลิงหัวใจได้นานขนาดไหนเคยมีคนทนได้ถึง18นาทีแล้วเขาเนี่ยก็คาดหวังไปอย่างมากว่าเสี่ยวเหยียนอาจจะทนได้มากกว่านั้นหรืออาจจะทนได้ใกล้เคียงกัน สำหรับนักเรียนใหม่ที่อยู่ในโรงเรียนส่วนในถ้ามีความสามารถในการทนเนี่ยพลังงานเพลิงในรอบแรกที่เข้าสู่หอคอยอัคคีฟ้าหลอมปาน ได้นานนักเรียนคนนั้นจะมองว่าแบบเราบรรดาผู้อาวุโสเขาบางทีก็ไม่ค่อยถูกกับกันและกันก็เลยจะจ้องมองหานักเรียนที่มีพรสวรรค์เพื่อแบบทำความรู้จักทำความตีสนิท อนาคตนักเรียนเหล่านี้จะมาเป็นกำลังให้กับเขาเป็นพันธมิตรที่ดี พอเห็นเซียวเหยียนอยู่ในอาการที่กำลังต่อต้านเพลิงหัวใจหรือเพลิงหฤทัยดาวตกอยู่ผู้อาวุโสเนี่ยกำลังมองนะครับแต่ยังไม่ทัน เข้าไปเพราะเนื่องจากเซียวเหยียนยังสามารถทนต่อเพลิงหฤทัยดาวตกได้ก็ได้มีการพูดคุยกับหานเย่หานเย่เจ้าก็อยู่ในนี้ด้วยเลยตอนนี้เนี่ยเขาสามารถทนไปได้เท่าไหร่แล้วหานเย่ก็บอกว่าตอนนี้เขาสามารถทนได้นานพอสมควรแล้วข้าคิดว่าเขาอาจจะทนได้ต่อไปจนถึงสามารถทำลายสถิติที่เคยมีคนทำเอาไว้ได้ด้วยซ้ำ ทางด้านผู้อาวุโสหลิวนะก็บอกว่าเจ้าเองก็ไม่ใช่ย่อยเหมือนกันตอนเจ้าเข้ามาครั้งแรกก็ทนได้นานถึง10กว่านาทีหานเย่ก็ตอบไปว่าตัวเธอเนี่ยสามารถทนได้เพราะเนื่องจากว่าตัวเธอมีการเตรียมการพร้อมมาก่อนมีคนบอกเธอล่วงหน้าก็เลยสามารถทนได้แต่เสี่ยวเหยียนไม่มีการเตรียมพร้อมใดๆจะมองได้จากสีหน้าที่ผู้อาวุโสหลิวค่อนข้างจะสนใจในตัวเสี่ยวเหยียนเป็นอย่างมากในการ ทนต่อเพลิงหฤทัยนะครับที่เข้าสู่ร่างกายนั่นเอง อันสลับตัดมาที่เสี่ยวเหยียนตอนนี้ก็กำลังหลอมรวมโดยใช้เปลวเพลิงเนี่ย นะครับโดยใช้เปลวเพลิงที่อยู่ในตัวของเขาเพื่อหลอมรวมเจ้าเพลิงหัวใจที่กำลังโจมตีอยู่ หลังจากการหลอมรวมสำเร็จเสี่ยวเหยียนก็รู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยการฝึกปานยุทธนะครับของเขาเนี่ยเพิ่มขึ้นมามันดีกว่าการฝึกข้างนอกไปอย่างมาก ผู้อาวุโสนี่มองเสี่ยวเหยียนแล้วเฮ้ยเห็นจังหวะว่าเสี่ยวเหยียนเหมือนกับจะไม่สามารถทนต่อเพลิงหฤทัยดาวตกได้อีก เขาก็เลยใช้เปลวเพลิงชนิดหนึ่งที่จุดขึ้นมาจากในเพลิงเพื่อเรียกเจ้าเพลิงหฤทัยดาวตกออกมาจากร่าง ที่จริงแล้วเขาต้องไปช่วยอู่เหาก่อนแต่อู่เหาไม่มานะครับไม่มาตามนัดก็อย่างที่เห็น ในจังหวะที่ผู้อาวุโสดังกล่าวใช้เพลิงนั้นเพื่อจะดึงเพลิงสีขาวหรือเพลิงหฤทัยดาวตกออกมากลับมีเพลิงสีเขียวออกมาแทนเพลิงสีเขียวดังกล่าวก็คือเพลิงบัวเขียวแก่นภพ มันเป็นระบบป้องกันตัวโดยอัตโนมัติเมื่อมีเปลวเพลิงบางอย่างพยายามจะรุกล้ำเข้ามา เกิดเป็น หลุมระเบิดขึ้นมาระเบิดเป็นโกโก้คันระเบิดตุ้มต้ามกลางหอคอยดังกล่าวผู้อาวุโสริวยังหน้าถอดสีแบบงงๆมึนๆด้วยว่ามันเกิดอะไรขึ้น จากเสียงระเบิดดังกล่าวทำให้เหล่าบรรดานักเรียนที่อยู่ด้านนอกหอคอยรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนอะไรบางอย่างเกิดขึ้น แน่นอนแหละข้างนอกยังได้ยินขนาดนั้นข้างในจะเหลืออะไรล่ะครับพี่น้อง ผู้อาวุโสเนี่ยกับหานเย่ถึงกับต้องปลุกปานยุทธนะขึ้นมาเพื่อคุ้มกัน ร่างกายของตัวเองฝึกเขาเรียกว่า ดึงพลังโต้ชีเนี่ยที่อยู่ในตัวพวกเขาออกมาเพื่อทำการนะคุ้มกันร่างเอาไว้ ส่วนทางด้านเสี่ยวเหยียนเองก็แบบงงๆอ่ะพอตื่นขึ้นมานะพอเงยหน้าขึ้นมางงๆมันเกิดระเบิดอะไรขึ้นส่วนสภาพผู้อาวุโสริวก็เป็นอย่างนี้แหละ เสื้อผ้าเนี่ยดำเกรียมไหม้ไปทั้งตัวเลย เสี่ยวเหยียนเองก็งงอยู่แหละว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นแต่ผู้อาวุโสหลิวเนี่ยก็ไม่ได้โกรธเคืองอะไรกับเสี่ยวเหยียนมากมายนะ เพราะเนื่องจากเขาก็รู้แหละว่าเสี่ยวเหยียนนะครับมีเปลวเพลิงที่อยู่ในร่างกายเพราะเนื่องจาก การเนี่ยมีเอกสารบางอย่างพูดถึงตัวเสี่ยวเหยียนเอาไว้ว่าเสี่ยวเหยียนเป็นหนึ่งในคนที่ครอบครองเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์หรือ เพลิงบัวเขียวแก่นพิภพที่อยู่ใน23อันดับแรกเพลิงที่ยิ่งใหญ่ที่สุด หลังจากนั้นนะผู้อาวุโสหลิวก็เหมือนกับสะพานเชื่อมเพื่อเชื่อมระหว่างหานเย่กับเซียวเหยียนเข้าด้วยกันมีการแนะนำหานเย่ว่าหานเย่เป็นศิษย์ที่ค่อนข้างโดดเด่นเป็นอย่างมากเป็นศิษย์พี่ของเจ้าตัวนางนี้เนี่ยมีพรสวรรค์อย่างมากมายโอ้โหผู้อาวุโสเริ่มจับคู่ให้แล้วเซียวเหยียนก็เลยยื่นมือนะครับเข้าไปหานเย่แน่นอนในจังหวะยื่นมือผู้อาวุโสหลิวเนี่ยมีอาการแบบตกตะลึงอย่างมากมายเพราะเนื่องจากไม่มีใครสามารถนับยื่นมือไปหาหานเย่และหานเย่จับสักคนหนึ่ง ในการทำอย่างนั้นถ้าสามารถจับมือหานเย่ได้ตัวเขาเองจะมีหน้ามีตาเป็นที่ฉาเราบรรดาชายหนุ่มทั้งหลายแต่ถ้าจับไม่ได้ตัวเขาจะหน้าแตกสลายขาดไปเหมือนกับผู้ชายคนอื่นๆ สิ่งที่ไม่คาดฝันเนี่ยก็เกิดขึ้นเพราะหานเย่ยอมจับมือกับเสี่ยวเหยียนโดยที่ไม่มีข้อกังขาอะไรทั้งสิ้นโอ้โหคนหล่อทำอะไรก็ดีคนเก่งทำอะไรก็ได้ หลังจากนั้นหานเย่ก็ขอตัวเข้าไปฝึกที่หอคอยอัคคีฟ้าหลอมปาน ผู้อาวุโสหลิวก็แนะนำแล้วก็เดินทางพาเสี่ยวเหยียนทัวร์สถานที่หอคอยอัคคีฟ้าหลอมปราณว่าแต่ละชั้นนั้นแบ่งเป็นแต่ละส่วนยิ่งชั้นล่างลงไปก็จะมีการฝึกที่ดียิ่งขึ้นเสี่ยวเหยียนเนี่ยอยากมองลงไปในบ่อนะครับในหลุมดำที่มีอยู่ข้างล่างโดยการใช้ดวงตา ที่กำเนิดขึ้นจาก เปลวเพลิงบัวเขียวแก่นพิภพ เพื่อจะส่องดูว่าข้างล่างนั้นเนี่ยมันมีอะไรกันแน่ นะข้างล่างนั้นใช่อย่างที่เขาต้องการหรือเปล่าจังหวะที่เสี่ยวเหยียนกำลังจะจากไป สิ่งที่เกิดขึ้น มันคือเพลิงหฤทัยดาวตกมันเกิดการปะทุ ดังกล่าวทำให้เสี่ยวเหยียนเห็นภาพเหมือนกับมีเปลวเพลิงล้อมรอบเขาอย่างมากมายเปลวเพลิงดังกล่าวเป็นเปลวเพลิงไร้สภาพแต่ในเรื่องถ้ามันไร้สภาพมันจะไม่รู้จักสีมันจะมองไม่เห็นสีดังนั้นก็เลยให้มันเป็นสีราวาแล้วกันเปลวเพลิงดังกล่าวมีรูปร่างคล้ายๆงูตัวใหญ่มหึมาอย่างมากมายเอาแหละก็ นะครับหลังจากนั้นเนี่ยเสี่ยวเหยียนก็ยืนแบบงงๆไปนะครับมันคือเป็นการโจมตีเป็นการสื่อถึงการของเปลวเพลิงถ้าเสี่ยวเหยียนไม่มีเปลวเพลิงบัวเขียวแก่นพิภพก็จะไม่สามารถมองเห็นเจ้าสิ่งมีชีวิตตัวนี้ได้นั่นเองจะเห็นเป็นเพียงแค่ภาพรางๆนะครับไม่ได้เห็นตัวตนแบบชัดเจนมากนักอ่ะสำหรับตรงนี้นะครับก็เป็นการขยี้และการอย่าใช้คำว่า spoil แต่ว่ามันมีแค่เนื้อหาบางอย่างที่เหมือนกับในนั้นอยู่นะครับเป็น spoil แบบ 10% 20% ก็แล้วแต่ใครจะคิดแต่เราเน้นการขยี้การพูดคุยกันเป็นหลักดังนั้นครับถ้าต้องการแบบการขยี้แบบ เป๊ะๆเลยก็ขออภัยด้วยแล้วกันหรือต้องการการ spoil แบบราบรื่นเล่าเนื้อหามาให้แบบชัดเจนเลยก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับเพราะเนื่องจากผมไม่ได้มาเน้น spoil แต่ผมมาเน้นพูดคุยกันดีกว่าเนาะอ่ะเจอกันโอกาสหน้าคลิปหน้าขอบคุณครับ